เดี๋ยวด่านสองวันนี้ด่าน
ฮะ
เนี่ย
จิ๊บจิ๊บ
จิ๊บจิ๊บ
วิโก้วิโก้จิ๊บจิ๊บ
เงี้ยเล็กจิ๊บจิ๊บเลยอ่ะ
อ๋อ
มันมันทำให้เรา
นี่ด่านเรา
เดินด้วยเหรอ
ปรับอารมณ์เรื่อยๆไง
ใช่อ่ะเฮ้ย
คนเดินขึ้นเหรอ
ถ้าคนเคยมาแล้วผมอ่ะจับอย่างนี้
ตอนนี้เรากำลังอยู่ใน
โนแรลลี่ครับแรลลี่
ช่วงแรลลี่
เออเอาไปเลย
จะกำลังจะขึ้นสวรรค์กันนะครับ
พิธีกรจัดไป
แล้วค่ะสวัสดี
นี่เป็นนี่เป็นด่านแรกเขาเรียกว่าวีโก้จิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บจิ๊บดูเลย เรารู้วันนี้ก็ขับรถเลยครับไม่ต้องเบรก
ไปจ้ะ
ขาขึ้นก็เสียว
อ่า
กลัวว่ามันจะขึ้นไม่รอด
อ่า
ขาลงก็เสียวกลัวมันจะเบรกไม่อยู่
อ่า เนี่ยเดี๋ยวสวยแล้วเนี่ย เฮ้ย
ไหวนะ
เดิน เดินอ่ะ ไปแล้วเดินเนี่ย
เอาพิธีกรเงียบเลย
เอ้าสวัสดีครับ ช่วงนี้เรากำลังอยู่ในช่วงสบายๆสไตล์ easy ครับ ตอนนี้เดินทางผ่ามิติพิศวงไปก่อนนะครับ แล้วขึ้นไปถึงสวรรค์อีกสักครู่อีกสักครู่ยูหูสุดท้ายสุดท้าย พี่พี่ยังไงก็อย่าลืมหน้าเมียผมนะถ่ายหน่อย เพราะมันไม่ค่อยมันพูดด้วยตา อุ้ยดูดูถ่ายทางนี้เหรอเออ ต้องต้องถ่ายเว้ยนี่หน้าผมเลย
อ่านเกาะด้วยอ่านเกาะด้วย
ไอ้ เอาด้วยเอาด้วยนี่คนนี้ก่อนอยู่ นี่ผมแน่นที่สุดเลย ล็อกเลยอ่ะ ต้องมีการทำก่อนก่อนจ้างอ่ะปีแล้ว
เออ
ช่วย
จางเนี่ยดิ
ช่วยดูเส้นทาง
ไป
ดูมาทุกปีแหละ
วันไหนบ้างนะ
ก็ดูมาก่อน
เออ
ว่าทำไมไม่ขึ้น
ว่าเขาจะยังไง
จาง
อะไรอะไร ใช่ใช่ใช่ อย่างเงี้ยทางชันเนี้ย เดี๋ยวจะชน จะชนไอ้ผู้ที่วิ่งอยู่นะ คนนี้เป็นเป็นเป็นรถของวัดหมดเหรอใช่
เอง
แล้วเขาจะเลี้ยวไว้แล้ว
เอา
เช่าเช่า
ก็
ใช่วัดใช่ วัด
อ๋อ
แล้วพรุ่งนี้ก็
เออใช่
ใช่ใช่
นี่ไม่ยอมพูดยอมจาเลยนะ
คนรักเพลงอยู่
มี
หมดเลยอย่างน้อยเราไป ครึ่งลำเรือแหละปลา
เฮ้ยเออ เอา
จับได้เป็นครึ่งลำเรือ
ขอจับได้แล้วค่ายร้อยร้อยล้าน
เวลาเถอะ
แต่เก่งขอให้ทำกิจการอะไรก็ เยอะ
เด็กวัยรุ่นเก่งเดิน
ว่า
นี่ดูเขาก่อน
รู้สึกรู้สึกรู้สึก
แล้วดูคนเขาเดิน เก่งขนาดไหน
เยอะมาก
ไม่เขาเดินเขาเดินได้ไงไม่รู้เลย
โหต้องเซียน
เหมือนเดินป่าเลยเนาะ
ต้องขับเซียนจริงๆอ่ะดูทางเขาเนี่ย
โอ้
ใช่ต้องเซียนจริงอ่ะ
ชันสี่สิบห้าองศาได้เลย
ถ้าเราขับไปแล้วต้องช้ากว่านี้
ไม่ปวดข้อมือ
เออ
เราช้ากว่านี้แน่นอน
แสดงว่าฝีมือมากคนขับเนี่ย
เก็บเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวไปถ่ายข้างบนเดี๋ยวแบบ
จ้าจ้าจ้าพอละเดี๋ยวแม่บอก